ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอก ของโมทอสที่ควรออกนะครับผม เอาไว้แบบเล่นสนุกสนุกนะ ซึ่ง ulti ของโมทอสมันเป็นความเสียหายเวทใช่ไหมครับผม ซึ่งเราสามารถทำให้ความเสียหายเวทอันเนี้ยเพิ่มขึ้นได้นะครับผม เดี๋ยวดูครับผม อันนี้ ulti อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะ ไอ้ที่มันขึ้น หนึ่งพันห้าร้อย เพราะว่ามันชนกับวงแหวนไว้ โอเค แล้วผมออกจอก่อเวทมา ulti ผม สองพัน ครับผม แต่ว่ามันยังไม่ใช่จุดสุดยอดครับผม บวกกับดาบแดง เดี๋ยวไม่ได้เขาน้อยก่อน อุ้ย สองพันหกร้อย โอ้โห นี่คือคอมโบที่ดีมากเลยนะครับผม เจาะเกาะกับดาบแดง แต่ว่ายังครับผมยังมีอีก เกาะเกิดครับผม อันเนี้ยคือแบบทำให้แรงสุดๆเลยนะ ที่เจาะเกาะเวททำให้แรงขึ้นเพราะว่า ulti ของโมทอสเป็นเวทนะครับผม และพอมันเป็นเวทมันสามารถโดน โดนต้านทานออกไปได้อะก็คือสามารถโดนลด damage ได้ มันจะไม่เหมือน true damage ของทาร่าที่ผมบอกนะ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลที่โมทอสไก่นะครับผม คือถ้ามันเป็น true damage เหมือนทาร่าก็แรงๆ โอเค คือแบบเวททุกชนิดเลยนะ เกาะไฟ เกาะไฟก็แรงขึ้นด้วยครับผม อ่ะ อันเนี้ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าใช่ไหมครับผม แต่ถ้าผมขาย เจ้าจอเกาะเวทเนี่ยครับผม หายไปสามสิบหน่วยเลยนะ ก็เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูเลยแล้วกัน ก็ที่ผมจะออกก็จะมีเกาะไฟนะครับผม เจาะเกาะเวทชิ้นใหญ่ ดาบแดง เกาะเกิด แล้วก็ ของลงกับรองเท้า อุ้ยไม่เอาแรงเดี๋ยวแบบตึงเกินไง อย่าเจอตัวแบบตัวที่มันแบบกดดันนะ เอาตัวที่มันยืนตีกันนะเพื่อน โมทอสยิงไกลๆอยู่ โอเคครับผม มา เรามาดูพลังของโมทอส นี่อาจจะเป็นไอเทมโมทอสในยุคต่อไปเลยนะครับผมโคตรโกงบอกเลย คือแบบโอ้โห หมดปัญหาครับ ulti ใส่แทงแล้วไม่เข้านะ ซึ่งไอผลไอผลจอก่อเวทเนี่ยครับผมมันจะใช้ได้ดีสำหรับแทงซะมากกว่านะ เพราะว่าโดดใส่ carry carry มันมีต้านเวทน้อยอยู่แล้วนะครับผมก็จะไม่ค่อยเห็นผลนะ มันรวมถึง passive ของ skill หนึ่งของโมทอสด้วยนะครับผม ที่จะติดสัญลักษณ์สร้างความเสียหาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดศัตรูนะ มันก็เป็นเวทเหมือนกันก็คือเพิ่มได้เหมือนกันนะ โอเค ไอเทมก็จะขึ้นมาเป็น โอเค จริงๆผมไม่ออกรองเท้าเลยโหดพอ อืม ติดลบสี่องศานะ คนนี้น่าจะเย็นน่าดู โอเค น่าจะต้องออกตัดเลือด หรือเปล่า คนจริงเขาไม่ออกอะไรกันหรอกครับผม คนจริงไม่กันนะ เนี่ยครับผม สามสิบห้า เราก็เพิ่ม damage นั้นได้ด้วยนะ โอเค ตีป้อมเลย ตีคนสักหน่อย ตีไม่โดน โอเค ล่อล่อล่อ โอเค หลอกฟิก อืม เขาน่าจะตายแล้วนั่นน่ะ ตูม แม่ โอเค เดี๋ยวพอเราได้ของโรมเราไปต่อเลยนะ รองเท้าคืออะไรไม่รู้จัก เดี๋ยวเราจะคอมโบแบบแรงๆเลยต้องใช้เกาะไฟนะครับผม จะได้คุ้มกับเจาะเกาะเวทที่เราออกมา บอกเลยบิวเนี่ยโคตรโกง นะครับผม ต้องใช้เงิน ต้องใช้เงิน ต้องใช้ทอง โอ้โห แต่ late game ฟอร์เรนแทงผมแป๊บเดียวตาย ถ้าผมไม่ออกตัดเลือด แต่คนนี้เหมือนจะเล่นฟอร์เรนไม่ค่อยเป็นนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรา เราฟาร์มยาวๆเลยนะ โอเค เขาเล่นไม่เป็นจริงนะครับผมดูจากการเก็บดอกแล้ว แต่ต่อให้เขาเล่นไม่เป็น มันก็ยังไหวอยู่ดี เพราะตัวเรา damage เยอะมาก ต้องรอได้จอก่อเวทนะครับผม เดี๋ยวเจอ monster ไม่ตายรับ โอเค ตีโง่ไป โอเค อืมหืมกะ damage พลาดนิดหน่อยนะ แต่ว่ายังได้อยู่ ผมว่าผมต้องออกตัดเลือดว่ะ แต่ว่าคนจริงไม่ออกอะ โอเค ได้กรอบไฟนะ เดี๋ยวขึ้นเป็นดาบแดงก่อนเลยละกันนะ เพราะว่าเพิ่งรีบขึ้นจอเกาะเวทมา แต่เขายังไม่มีเกาะเวทเยอะ ก็จะไม่ค่อยเห็นผลเยอะนะครับผม โอเค เราก็เดินแบบเดินโง่ๆไปเลยนะ อะไรทำไม่ทัน อื้อ ย้ายที่ก่อน ย้ายที่ก่อน โอเค พามาเรื่อยๆอะ เพราะเราต้องใช้เงินเยอะอยู่เหมือนกันนะ โอเค เขาออกมาเป็น damage ล้วนเลยนะ ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นผลนะครับผม แต่ก็เห็นอยู่อะ เพราะว่ามันจอเกาะสี่สิบห้าเลย ไม่ใช่จอเกาะ จอเกาะเวท สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะอยู่นะครับผม อุ้ย เขา cancel skill หนึ่งผมได้ อุ้ย เน็ต โอเค เขาตายละ ปูม ผมพยายามจะไม่พยายามเผือจบนะ ว่าผมชอบจบได้จบเนี่ยประเด็น โอเค ตีไปเรื่อยๆนะ โอเค ไม่ตีก่อนนะ ก็ไม่ได้อยากทรมานนะครับผม แต่ว่า เพื่อวิทยาศาสตร์และความก้าวหน้า โอ้โหเพื่อนสู้ไม่ได้ก็อย่าเลยเพื่อน โอเคเรา เราพยายามไม่ฆ่าเขานะ เลี้ยงเขาไปก่อนโอ้โหไม่ไหวเลย คือเนี่ยครับผม อันนี้ที่เขาแทงแล้วเลื่อนสองครั้งเพราะว่าเขาเดินไม่ค่อยเป็นนะเห็นไหมเขาจะกระดึบก่อนหนึ่งทีอ่ะ ก่อนที่เขาจะไปเก็บเอ้ยก่อนที่เขาจะใช้ skill สองเขาจะกระดึบก่อนนะ เพราะว่าเขากดเร็วไม่พอนะ ซึ่งวิธีแก้ก็ง่ายมากเลยครับผมก็แค่ เวลากดแทงก็คือกด skill ไปเลยอ่ะอุ้ยเน็ตไม่ดีแล้ว ก็คือพอเรากดโจมตีธรรมดาครับก็กด skill สองไปเลยนะ มันจะได้ dash แค่ครั้งเดียวเลยนะครับผมอันนี้เป็น วิธีการเล่นฟอร์เรนที่ถูกต้องนะ โอ้โหเขาออกมูรามาสาเลย แต่ว่าเราเป็นสายโมทอสสายวิทยาศาสตร์พัฒนาโลกอะ คือแบบตัดเลือดก็อยู่ผมไม่ได้วะ เอ้ยไม่ใช่ตัดเลือดจอเกาะ โอเครองเท้าไม่ออก รองเท้ามันแพง เราพยายามทำเป็นสู้ไม่ได้นะ แต่ late game มันจะสู้ไม่ได้จริงไง โอเค ซึ่งเกราะไฟอะครับมันจะแรงขึ้นตามเปอร์เซ็นต์เลือดใช่ไหมครับผม ก็คือถ้าเราออกเกราะไฟมาแล้วเลือดเราประมาณสองหมื่นเล่นสกัดเลือดสองหมื่นแล้วเราก็ออก ไอ้เจ้าจอเกาะเวทอะไอ้เจ้าเกาะเวทนี่ก็ใช้กับสกัดได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่า สกัดก็เป็น damage เวทเหมือนกัน แรงเหมือนกันเลยอะ แต่ผมบอกไว้เลยนะไอ้การที่เราออกของแบบเนี้ยมันไม่ใช่แรงขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยนะมันเห็นได้ชัดถ้ามันเป็นแท้งอะ แต่ถ้ามันไม่ใช่แท้งก็ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะ โอเคอีกเจ็ดร้อย wave นี้ได้ไหมไม่ได้ได้นะ wave หน้า เนี่ยคือเขาลำยังไม่ได้นะ ก็ดีนะครับผมให้เขาฝึกไว้หน่อยละกันคือเราไปจบเขาแต่เขาไม่ได้ลำ อีกสามร้อยหกสิบครับผม wave นี้แหละโอเคเดี๋ยวเรามา test กันนะ สับไปก่อนครับผมหนึ่งพันสี่ร้อย damage จดเอาไว้ครับจดเอาไว้หนึ่งพันสี่ร้อย เฮ้ยเพื่อนถอยเธอเพื่อน ตายนะ อืมแตก โอเคหนึ่งพันสี่ร้อยนะครับผมแล้วเรามาดู หลังจากเราได้จอเกาะเวทมันจะแรงขึ้นไปขนาดไหน ผมบอกเลยเกือบสองพัน <laughs> เวอร์เกินนะผมเวอร์เกิน แต่แรงนะและยิ่งใช้เรื่องเลือดน้อยๆอะ combo กับดาบแดงนะครับผมแบบ โป้งเดียวหายหมด จริงๆอยากรอได้ก่อเกิดด้วย เฮ้ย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  ทำเป็นเอาใหญ่ <laughs> โอเค แต่ว่าต้องออกดูดเลือดจริงว่ะไม่งั้นแบบตีนานจัด ไม่ใช่ดูดเลือดตัดเลือดจะออกมาทำไมดูดเลือด เขาเป็นดาบแดงนะ โอ้ยโหมดหนึ่งหนึ่งมันน่าจะได้เงินไวกว่านี้นะ คือแบบนานๆเกินเมื่อไหร่ของผมจะเต็ม ยืนเซฟไป <laughs> นานเกินเพื่อนนานเกิน นี่ก็ถือโอกาสฝึกฟอร์เรนให้เขาไปด้วยนะครับผมเพื่อเขาจะลำช่ำขึ้น โอเคเอาเป็นตัดเลือดนะไม่งั้นอาจจะสู้ยาก มาเรามา test damage ก่อนดีกว่า อืมตีไป รอเลือดเขาต่ำกว่าครึ่งหลอดนะครับผม แล้วก็ ใช้ combo เอ็กโซเดียครับผม สองพันสองร้อย damage จาก หนึ่งพันสี่ร้อย อะครับแรงขึ้นมาแบบ อื้อหือ แรงขึ้นมาเท่าไหร่อะ เออแปดร้อยใช่เปล่าใช่ครับผม แรงขึ้นมาแปดร้อยแบบไม่มีอะไรกั้นนะครับผม นี่คือความลับของโมทอส บอกเลย ไปออกตามกันได้ครับผมโคตรโกง จอกอเวทดาบแดงก่อไฟนะครับผม ซึ่งก่อไฟก็จะเอามา combo กับไอ้เจ้าจอกอเวทที่เราออกมาด้วยนะจะได้คุ้มๆขนาดฟอร์เรนยังสู้ไม่ได้ <laughs> โคตรเก่งอะครับโมทอสของวิวเนี่ยผมบอกเลย อันนี้จะเป็น meta ใหม่นะครับผม meta อินเดีย meta เยอรมัน meta ญี่ปุ่น คือทุกประเทศแหละครับต้องไปเล่นนะ